สวัสดีครับท่านกำลังฟังรายการพลังชีวิต จากเจริญยธิกุลนะครับ หลังจากที่อับราม ก็เดินทางออกจากเบธเอลจากนั้นก็เดินทางเรื่อยไปจนถึงเนเกบซึ่งอยู่ในปฐมกาลบทที่สิบสองปลายข้อที่เก้านะครับเนเกบนี้แปลว่าใต้ก็หมายความว่าไปทางใต้หลังจากนั้นอับรามก็เผชิญปัญหาหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในปฐมกาลบทที่สิบสองข้อที่สิบบอกว่าเกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินนั้นอับรามจึงลงไปยังอียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยว่ามีการกันดารอาหารหนักในแผ่นดินอันนี้ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาปัญหานั้นเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเราเชื่อฟังพระเจ้าเป็นเรื่องเรากับพระเจ้าแต่ว่าเป็นไปได้เราอยู่ในโลกนี้โลกนี้อยู่ภายใต้อานุภาพของมารมันก็เกิดปัญหาซึ่งอับรามเมื่อรู้ว่าแผ่นดินที่เขาอยู่นั้นเกิดกันดารอาหารการกันดารอาหารเกิดขึ้นจากคำสาปแช่งของพระเจ้านะครับเพราะว่าเนื่องจากความบาปของมนุษย์ตั้งแต่สมัยอาดัมละอับรามจึงเดินทางไปยังอียิปต์ และซึ่งในตรงนี้นะครับอาจจะเป็นการทดสอบด้วยก็ได้ เป็นการทดสอบการเชื่อฟังเพื่อจะพัฒนาความแข็งแกร่งของอับราฮัมขึ้นนะ เพราะอับรามนั้นจะต้องเผชิญกับการทดสอบเรื่องความไว้วางใจในพระเจ้าในปัญหาความยุ่งยากที่จะเกิดขึ้น ซึ่งในตรงนี้เราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า เวลาพระคัมภีร์พูดถึงอียิปต์นะครับอียิปต์มักจะเล็งถึงชีวิตเก่าหรือชีวิตฝ่ายโลกเหมือนกับอิสราเอลอ่ะเดินทางไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วปรากฏว่าอยากจะกลับอียิปต์ทั้งที่เขาเดินทางก้าวไปข้างหน้าจะไปคานาอันนั้นอียิปต์ก็เล็งถึงชีวิตเก่าการทดลอง ก็เหมือนเรานะครับว่าเวลาเผชิญกับปัญหาเนี่ยอย่าที่จะกลับไปยังอียิปต์ ในตรงนี้ เมื่ออับราฮัม อยู่ในดินแดนคานาอันเกิดกันดารอาหารนะครับ เขาจึง เห็นว่าในชีวิตของอับรามนั้น ท่านก็คงคิดนะครับว่าเอ๊ะทำไมติดตามพระเจ้าแล้วที่จริงอับรามก็มีปัญหาหลายเรื่องที่เขากังวลนะครับอย่างเรื่องแรกเนี่ยภรรยาของเขาก็เป็นหมันเรื่องที่สองนะครับความทุกข์ใจก็คือเขาต้องเอาชนะใจตัวเองที่ต้องแยกจากครอบครัวใหญ่ออกมาในครอบครัวเดียวด้วยความเชื่อ และตอนนี้มาเจอเรื่องการกันดารอาหารอีกนะครับก็จึงเห็นว่าชีวิตอับรามนั้นก็ไม่ได้สะดวกสบายในด้านของกายภาพเพราะเขาก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีความกังวลอยู่เหมือนกัน ใน ข้อสิบเอ็ดอับรามจึงตัดสินใจเข้าไปในประเทศอียิปต์แล้วก็บอกกับภรรยานะครับบอกว่า นี่แน่ฉันรู้ว่าเธอเป็นหญิงรูปงามก็คือว่าซารานี่สวยมากๆเลยนะครับข้อสิบสองเมื่อคนอียิปต์เห็นเธอพวกเขาจะรู้ว่าหญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขาแล้วก็จะฆ่าฉันเสียแต่จะไว้ชีวิตเธอก็พูดง่ายๆว่า ซารานี่ถือว่าเป็นความสวยแบบสากลนะฮะพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าความสวยสากลแบบนี้บางประเทศจะชอบผู้หญิงผิวพรรณลักษณะแบบนี้บางประเทศก็จะชอบแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าซารานี่เธอมาจากเมืองเออนะครับแล้วถ้าคนอียิปต์เนี่ยยังชอบหรือมองเห็นว่าเธอเป็นคนสวยนี่หมายความว่าเป็นความสวยไม่ใช่สวยธรรมดาละแม้กระทั่งคนมีรสนิยมอีกแบบหนึ่งยังมองว่าสวยเนี่ยตอนนี้แล้วคนสมัยนั้นวิธีหนึ่งที่จะเอาภรรยาคนอื่นมาเป็นภรรยาตัวเราเองได้นะครับมีวิธีเดียวเท่านั้นคือต้องฆ่าสามีเขาเสียถึงจะชอบธรรมดังนั้นเป็นวัฒนธรรมนี้ที่อับราฮัมก็รู้นะครับว่ารับรองฉันจะต้องถูกฆ่าแน่เพราะว่าพวกเขาจะแย่งเธอไป ดังนั้นอับรามเลยแนะนำภรรยาแบบนี้นะครับในข้อสิบสาม ขอให้บอกว่าเธอเป็นน้องสาวฉันเพื่อเขาจะได้ทำดีต่อฉันเพราะเธอและฉันก็จะรอดชีวิตเพราะเธออับรามเลยว่ามีวิธีใหม่ถ้าบอกว่าเธอเนี่ยเป็นน้องสาวฉันแน่นอนเขาต้องดีกับฉันนะครับเพื่อจะได้เธอเป็นน้องสาวแต่เธอบอกเธอเป็นภรรยาปุ๊บเขาต้องฆ่าฉันแน่เพราะว่าเขาจะต้องแย่งไปได้รับสิทธิ์ในการที่จะดูแลเธอและในตรงนี้ เราจะเห็นว่าความไว้วางใจของอับราฮัมในเวลานี้นะครับล้มเหลวนะ คือเขากลัวมากจนสอนเมียว่าให้พูดโกหกตรงนี้นะครับส่งผลต่อบาปที่หลอกลวงและต่อมาเนี่ยเขาก็จะถูกเนรเทศออกจากอียิปต์ในอนาคตต่อไปอย่างน่าละอาย ซึ่งอยู่ในข้อที่สิบเก้าจนถึงข้อที่บทที่สิบสามข้อที่หนึ่ง ก็ในตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมก็มีจุดอ่อนได้นะครับไม่มีใครดีพร้อม อันนี้เป็นความอ่อนแอของความเป็นมนุษย์ของอับราฮัมในใจเขานี่เชื่อมั่นในพระเจ้าแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าในความเป็นมนุษย์เขาก็อ่อนแอมีความกลัวแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพระคัมภีร์ดูต่อไปเนี่ยพระเจ้าจะมาช่วยเองนะเพราะว่าพระเจ้าก็จะต้องมาแทรกแซงละคือลิขิตของพระเจ้าในการที่เรียกอับราฮัมนั้นเนี่ยต้องสำเร็จคือต้องเป็นอัครปีตาของชนชาติอิสราเอลแต่อับราฮัมอ่อนแอล้มเหลวพระเจ้าก็จะเข้ามาช่วยนั่นแหละ ตอนนี้เราจะเห็นว่าคนที่มีความเชื่อในพระเจ้านะครับยึดมั่นในพระเจ้ามากเลยนะขนาดทิ้งสิ่งสารพัดตามมายังมีความกลัวเลยนะถ้าเรามีความกลัวนะครับก็เป็นเรื่องปกติขนาดอับราฮัมนี่ถือว่าเป็นอัครปีตา เป็น original เป็นบรรพชนเป็นบรรพบุรุษนะครับโอ้โหเป็นต้นฉบับของอิสราเอลพระเจ้าเรียกเนี่ยเขายังมีความกลัวเหมือนกัน เขาบอกซารายภรรยาว่าให้พูดความจริงครึ่งเดียวก็พอ นะ ก็ ในตรงนี้ เมื่ออับราฮัมจงใจนะครับหลอกชาวอียิปต์ นะกลัวว่าชาวอียิปต์จะรู้ว่าเธอเป็นภรรยาเพื่อจะได้ชิงนางซาราไปนะเพื่อว่าจะเอาไปเป็นหนึ่งในหญิงในฮาเร็มที่ฟาโรห์ก็โปรดปรานเข้าใจว่าทำไมซาราจึงถูกเลือกนะครับอีกมุมหนึ่งอีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าเป็นไปได้นะครับว่า อับราฮัมเป็นคนมีฐานะที่ดีนะครับเมื่ออับราฮัมมีฐานะที่ดีแน่นอนซาราก็มาจากครอบครัวเดียวกันเนี่ยร่ำรวย สวย ฐานะที่ดีและจะเป็นทูตทางการเมืองได้ดีด้วยในฐานะที่อับรามเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่ชายด้วยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนคนแต่งงานด้วยกันนะพี่น้อง อับรามก็จะ บอกว่าถ้าอับรามบอกว่าเขาเป็นพี่ชายนะฮะ เป็นพี่ชายของนางซาราเนี่ยเป็นไปได้ว่าฟาโรห์จะมอบตำแหน่งที่ดีให้กับอับรามในวังแล้วก็เอาซาลายนั้นมาอยู่ในฮาเลมของฟาโรห์ ซึ่งในตรงนี้นะครับมันผิดแผนของพระเจ้าไง แผนของพระเจ้าคือ ไม่ให้อับรามคิดแบบนี้นะครับว่าเอาตัวรอดใน อียิปต์เพื่อจะได้ถูกแต่งตั้งนะครับเพราะเป็นพี่ชายของมเหสีได้รับข้าราชการเป็นข้าราชข้าราชการในอียิปต์มันจึงเป็นสิ่งที่ผิดแผนของพระเจ้าไปหมดเลยนะครับดังนั้นพระเจ้าจะต้องเข้ามาแทรกแซงและไม่ให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าอับรามกำลังจะทำให้แผนพระเจ้าผิดไปเพราะแผนพระเจ้าคือเขาต้องไปมีลูกมีหลานเป็นประเทศอิสราเอลเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าให้ตัวเองมาเป็นขุนนางในฮาเลมในราชวังของอียิปต์ก็จึงวางแผนแบบนี้ถ้าบอกว่าเป็นน้องใช่ไหมแน่นอนเขาจะได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนนางในนั้นแล้วก็เอาน้องสาวเนี่ยไปอยู่ในฮาเลมนี่คือความผิดพลาดของอับราฮัมที่สองนะครับ ความผิดพลาดที่หนึ่งคือพระจะบอกว่าออกมาอย่าเอาพี่น้องมาเขาดันเอาหลานมาด้วยคือโลดเดี๋ยวต่อไปเป็นปัญหาผิดพลาดที่สองตรงนี้พระเจ้านะครับบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นชนชาติใหญ่อีกประเทศหนึ่งแต่เขาคิดง่ายๆนะครับว่าโกหกว่านี่คือน้องสาวนะเพื่อเขาจะได้มีตำแหน่งในวัง คือพระเจ้า มีแผนการให้เขาเป็นผู้นำประเทศแต่เขากลับคิดง่ายๆนะครับจะเป็นแค่ขุนนางในวังบางครั้งการคิดง่ายๆคิดผิดของเราเนี่ยมันก็ทำให้เป็นอุปสรรคหนึ่งนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าเราเรียนเรื่องอับราฮัมจะได้รู้ว่ามนุษย์ผิดพลาดแต่พระเจ้าจะมาแทรกแซงเอง เดี๋ยวพระเจ้ามาแทรกแซงนะครับเพราะว่าแผนพระเจ้าคือเขาต้องไปเป็นผู้นำประเทศ ความคิดอับราฮัมคืออ่านะเป็นขุนนางในอียิปต์ก็ดีเพราะเดี๋ยวนี้คานาอันมันก็กันดารอาหารมันไม่มีกินนะครับมาอยู่ในอียิปต์มันมีกินไง แต่ว่าความล้มเหลวของอับรามความผิดพลาดของอับรามจะเปลี่ยนแปลงแผนการพระเจ้าไม่ได้อันนี้ก็ต้องสอนแบบนี้ เขากลัวเขาล้มเหลวเขาโกหก แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงลิขิตพระเจ้าได้อันนี้ทำให้หนุนใจพวกเราด้วยนะครับ บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอใช่ไหมครับพระเจ้าคงใช้เราไม่ได้ละ แต่ไม่ใช่แบบนั้นพระเจ้ามีแผนการพระองค์เริ่มต้นการดีแล้ว พระองค์นั้นก็จะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนก็จากเหตุการณ์ที่กันดารอาหารอย่างรุนแรงในคานาอันนะครับทำให้อับรามเข้าไปในอียิปต์ซึ่งมีอาหารเหลือเฟือนะแล้วก็ เป็น ช่วงเวลาที่ การไปอยู่ในอียิปต์นั้นคงไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆเพราะว่าอียิปต์นั้นนะครับเป็นที่เป็นแหล่งน้ำของแม่น้ำไนล์ซึ่งอับราฮัมเข้าไปอยู่ในอียิปต์ตรงนี้ก็คงจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อีกมุมหนึ่งนะครับทำให้เห็นเปรียบเทียบกับโลกอะโลกที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงโลกที่เต็มไปด้วย ความอุดมสมบูรณ์แต่ระวังนะครับโลกเนี่ยมันก็จะดึงความเชื่อของเราให้ตกต่ำได้เหมือนอับราฮัมตรงนี้โดนอียิปต์หลอกลวงเสียแล้วก็ในตรงนี้อับราฮัมก็เดินผิดแผนนะครับแผนพระเจ้าคือทุกรอบเนี่ยให้ออกจากอียิปต์และไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาแต่อับราฮัมดันจะ ตั้งตัวจะเป็นข้าราชการขุนนางในวังของอียิปต์ของฟาโรห์ก็ทำให้ผิดแผนของพระเจ้าไป ในตรงนี้ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า บางครั้ง เราลืมคำสัญญาพระเจ้าเพราะพระเจ้าบอกว่าจะให้อับราฮัมเป็นชนชาติใหญ่โตในปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองและต้องเดินทางไปดินแดนที่เขาจะไม่รู้แต่ไม่ใช่มาปักหลักในอียิปต์แบบนี้ต้องเข้าใจนะครับไม่ได้อยู่ในอียิปต์วันสองวันนะครับเพราะว่าการดานอาหารนี่เกิดขึ้นเป็นเดือนเป็นปีนะก็คงจะอยู่ยาวนานจนลืมสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ในปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองก็ชีวิตเราก็เหมือนกันระวังสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรานั้นเราลืมไปนะครับเพราะอียิปต์นี่แหละเพราะโลกนี้ก็จะทำให้เราพลาดสิ่งที่ดีจากพระเจ้าได้